สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยนะคะในช่วง แนวทางฮานอยนะคะวันที่ยี่สิบแปดเนาะ ยี่สิบแปดกุมภานะคะ แนวทางฮานอยบวกลาวพัฒนานะคะนะ ก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ยี่สิบกันก่อนค่ะว่าเลขของทางช่องเข้ากันไหมนะคะ วันที่ยี่สิบที่ทางช่องให้ไปนะคะเด่นที่ สองกับศูนย์นะคะนะ วันนี้เฉพาะกิจเอาเก้าศูนย์แม่ไปเนาะตัวเด่นเลยนะคะนะเฉพาะกิจออกที่เก้าศูนย์กาชาดน่าจะออกหนึ่งสองนะคะนะหนึ่งสองคือตัวที่แม่ชอบเนาะกับเก้าศูนย์ที่แม่บอกในคลิปนะคะหนีไปกาชาดกับเฉพาะกิจเลยนะคะทั้งสองตัวเลย แม่เขียนผลแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะมาดูผลกันค่ะว่าเลขของทางช่องเข้ากันไหมนะ พิเศษออกที่เจ็ดห้าศูนย์ห้าสามนะคะนะ เจ็ดห้าศูนย์ห้าสามเข้ากันไปที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะวันนี้แม่เขียนผิดคือตรงนี้คือตัวเด่นตัวดาวนะคะแม่ไม่ คือแม่มาเขียนผิดอยู่ตรงนี้แล้วก็ออกตัวนี้เลยเนาะ ก็เข้ากันไปที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าตัวกลับนะคะนะ ปกติออกที่เก้าหกแปดหนึ่งสี่นะคะ เก้าหกแปดหนึ่งสี่วันนี้ ปกติหลุดนะคะนะ ก็เสาร์อาทิตย์ที่แม่เคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆว่าเสาร์อาทิตย์ชอบมาแปดหกแปดเก้านะคะนะ แต่เมื่อวานของวันที่ยี่สิบเจ็ดแม่ไม่ได้ย้ำเนาะ ไม่ได้ย้ำว่าให้ ติดตัวนี้ไว้ด้วยนะคะนะ วี พี ออกที่สองศูนย์สองแปดหกนะคะ วี พี ออกที่ตัวเด่นตัวเจาะเลยนะคะนะ ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดเลยนะคะนะ แล้ว กำลังเลขมาไหมคะกำลังเลขหนึ่งกับเจ็ดจะไหมเห็นได้พิมาหนึ่งปกติพิมาเจ็ดปกติมาหนึ่งนะคะนะ ตารางเลขนะคะแตกสามนะคะนะตารางเลขเข้ากันไปที่ ห้าศูนย์นะคะห้าศูนย์นี่นะคะเราจะจับกันวนเลยนะคะนะห้าศูนย์พิเศษแล้วก็ วี ไอ พี ออกที่ สองศูนย์สองนะคะแตกสามตัวและสองตัวนะคะนะ นะคะ ค่ะก็มาดูแนวทางของวันที่ยี่สิบแปดกันเลยค่ะ ยี่สิบแปดนะคะ แนวทางฮานอยบวกลาวพัฒนาเนาะ วันนี้เด่นที่ สองกับสี่นะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะคะ สองกับสี่แม่ชอบมากเลยนะคะ วันนี้นะ สองกับสี่อาจมาแค่วิ่งรูดนะคะ หรืออาจมาด้วยกันได้นะคะ ในวันที่ยี่สิบแปดเนาะ ตัวเจาะของสองนะคะ ก็จะได้ที่ หนึ่งสอง สามสอง สี่สอง ศูนย์สอง ห้าสองนะคะ หกสองนะคะ เด่นสี่ก็เจาะสี่ก็จะได้ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หกนะคะนะ ตัวดาวคือตัวเด่นนะ นะคะ กำลังเลขที่จะมาเห็นได้คือ หนึ่งกับสองนะคะ หนึ่งกับสองจะมาเห็นได้ในวันที่ยี่สิบแปดนะคะนะ ตารางเลข ตารางเลขนะคะ จับ สองสามตัวนะคะ ตารางเลขได้ที่สองห้า สองสี่ แปดสองนะคะ ตารางเลขได้ตามนี้เนาะ วันที่ยี่สิบแปด นะคะ ที่แม่มองว่าสวยนะ แม่ว่าสองน่าจะเด่นนะคะ วันนี้นะ สองน่าจะเด่นนะคะ เพราะว่าสองกำลังเลขแล้วก็สองมาชนสูตรนะคะ ถ้าแม่ชอบแม่น่าจะชอบสอง หนึ่งสองสวยนะคะ เท่าที่แม่มอง หนึ่งสองสวย นะคะ ถ้าสองที่แม่ชอบนะ แต่ว่ามันเจาะไม่ถึงนะ เอาที่แม่ชอบนะ หนึ่งสอง หกสองนะคะ สี่สอง สองเก้าก็มาได้นะ ที่แม่ว่ามองว่าสวยมากนะคะก็จะมีสี่สอง หกสองนะคะสองเก้า รองก็จะเป็นหนึ่งสอง สองแปดสองเจ็ดอะไรประมาณนี้มาได้นะคะนะ กำลังเลขที่มองว่าสวยก็เป็นหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะ นะคะ น่าจะมาได้ ก็ติดสามหกสามเก้าไว้นิดนึงก็ได้นะคะนะ อันนี้คือแม่ชอบมองว่าที่แม่พูดคือเลขที่น่าจะมาได้นะคะนะเดี๋ยวทุกท่านจะบอกว่าแม่พูดเยอะไปนะคะนะ ก็คือแม่มองจากวันนะคะวันที่ยี่สิบแปด เลขที่อาจจะมาได้เนาะ ที่แม่ชอบในสูตรก็เป็นสี่สองหกสองหนึ่งสองนะคะ ถ้าเป็นตัวสองนะแม่ว่าสองสวย สองแปดสองเจ็ดมาได้แต่เจาะไม่ถึงนะคะนะแต่อาจมาได้สองแปดก็จะได้ตารางเลขเนาะ อาจจะมาได้นะ นะคะเลขกำลังชอบที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะ นะอันนี้คือความชอบส่วนตัวนอกสูตรชอบสามหกสามเก้าแค่นั้นเนาะ นะคะอันนี้แนวทางฮานอยบวกลาวพัฒนานะคะนะ ลาวพัฒนางวดงวดของวันศุกร์ วันศุกร์ใช่ไหม ลาวพัฒนาของแม่งวดงวดที่ผ่านมาเข้าที่แปดสามเนาะ เข้าที่แปดสามนะคะนะตัวเด่นเลยนะคะนะ ก็แนวทางของฮานอยและลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบแปดก็จะมีเท่านี้นะคะทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้โชคกับทางช่องทุกๆท่านนะคะนะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กับทางช่องด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ